Reaction Laneige Weekend with YinWar EP 6 ที่1 1แกเขาไปน้ำตกกันเว้ย
เอาแล้วไง
นานโยกโยกเออนานโยกโยกคืออะไรก่อน
ครั้งที่แล้วเขายังอยู่หน้าเหมือนกันปะ
ใช่ปะอ๋อ
ใช่แต่เขาบอกแต่
ที่บอกว่า
adventure ไง
ใช่อ่ะกูพร้อมไปจะเออหน้ามันจะมีอะไรวะ
มาฉันอยากรู้มาก ใช่
เออ ไป
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ เฮ้ย เปิดมา adventure เลยเหรอ
มึงก็ดู adventure อยู่นะอะ
อุ้ยออกเขามีน้ำตกปะแก โอ้โหย
เออ
เฮ้ยคุณลูกนั้นก็น่าสนใจว่ะ
ไร่ข้าวโพด
ซื้อ
อะไรมะพร้าวเหรอ
เออ มะพร้าว
ทะเลหรือเปล่าล่ะเฮ้ย
นะ
ไหนอะลูกไหน
เรากำลังเลือกภูเขาที่เราจะไปแบบพิชิตอยู่ไง
อ
โอ้โห
นี่เดินผ่านมา199ลูกแล้วยัง
ืม
เดี๋ยว
อือ
ไม่พออีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่พอใจคือมันยังสูงไม่พอ
หือ
ไม่พอใจ
เอาอีกเหรอ
มีอะไรที่ใกล้เคียงเอเวอเรสต์ไหม
โอ้โห
อืมขนาดนั้น
เปิดรายการด้วยป่ะ
เฮ้ย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Laneige Weekend with yinwar ครับ
Laneige Weekend with yinwar นะครับผม jingle มา
ผมชอบการทำเองอะ
ในตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำปัวพัฒนาครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะไป
ปัวอ๋อ
แหล่งน้ำตกที่เขาบอกว่าเพิ่งค้นพบ
เฮ้ย พบมา100 ปีแล้ว พึ่งใช้คำว่าพึ่ง
ก็ให้มันตื่นเต้นไม่ได้อะ
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะเตรียมตัวพร้อมแล้วด้วย
เขาค้นพบมาเป็น100 ปีแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่มีรายการไหนไปถ่าย
ไม่มีรายการไหนไปถ่ายเขาบอกว่ามันลำบากมากแต่เราเนี่ยจะเป็นรายการแรกหรือเปล่า
จริงเหรอ
แรกไปเลยมันหน้าไปเลยเรา
แรก
มัน
วัน
รายการ
ไปเลย
หน้า
แรก
เป็นรายการ
มันไปเลย
Laneige แรกที่จะไปดูน้ำตกที่นี้กัน
ใช่
คุณไกด์เขาบอกอย่างนี้เลยนะ กุ๊ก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 
ไก่
อ๋อ
ไก่ลูกอันนั้นไก่
ไม่คือเหตุเกิดจากเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานรอบที่แล้วเราแบบเดินขึ้นเนินกันนิดนึงแล้วบ่นเฮ้ยเหนื่อยนู่นนี่นั่นเขาก็เลยแบบว่ามีความแบบเฮ้ยแล้วพรุ่งนี้จะเดินกันได้หรอไหวหรือเปล่า
อืม เออ เออ
โอ้ผมนี่เตรียมส้นสูงไว้พร้อมแล้วโชว์เลย 8
เฮ้ย
เฮ้ย
หนาเท่า
แบบเดินขึ้นน้ำตกไปดูน้ำตกโชว์เลยเหรอ
ฟาดหน้าไกด์อะ
หนูลูกไม่ได้ไม่รุนแรงลูก
แซวแซวแซวแต่สบายอยู่แล้วพวกเราผ่านร้อนผ่านหนาว
ใช้คำว่าพันร้อนพันหนาว
เวลาเจองูไง ผมก็จับงู แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มา
อ่ะแล้วก็หล่นด้วย
จับ
<laughs> แล้ว
เราตั้งใจเล่นซะด้วยขยันถอดออกมาแล้วใส่มาอีกอะ
ก็หล่นไปด้วย ซึ่งจุดหมายของเราคือน้ำตกนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปถึงน้ำตกกันไหม
ครับผม
เดี๋ยว
โกนหัวผมเลยดีกว่า
เฮ้
เฮ้ย
ยถ่ายละครถ่ายละครถ่ายซีรีส์อีก
เออ
เอาแล้วแต่ตอนเนี้ย ลงไม่ไหวแล้ว
แต่
ร้อน
ร้อนแล้ว
เออ
จริง โอ้ เฮ้ยคิดถึงความแบบธรรมชาติ
พร้อมไหมครับ
เออ
โอ้ยพร้อมผมพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยไม่มาเหรอเหรอ
เออไม่รู้อะ
เฮ้ยแต่ผมไม่พร้อม
แต่ผมไม่พอ
คุณเข้าถูกเกียร์มาแล้ว กลับมากัน
เกียร์ไหนก่อน
ไปเลยเหรอ
ได้เลยได้เลยผมเชื่อมั่น
ไอ้
เจอมาแต่เกาะแล้ว
เมื่อกี้
ไอ้
นะ
เออจริงกับแน่นเลย
รถมันออกแบบมาเพื่อการนี้ไปได้ไปได้
โหแล้วขับรถ้แบบเนี้ยแม่
โอ
เกียร์หนึ่ง
งยากอ่ะมึง
อย่างเกียร์หนึ่งอะ
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
สักหน่อยมันเข้าได้ timing มันได้พอดีผมรอคุณอัดสามเกียร์อยู่นะแบบ
ช็อตแรงด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
acting เราเยอะอยู่เหมือนกันนะเออ
ไปเลยนะ
ไปเลย
เฮ้ยตื่นเต้น
มีอะไรเราอย่าเบรกอย่างเดียวอยู่
ยังไม่
เกียร์สองไง
เกียร์สอง
อ๋อมันไหล
อ๋อ
เอ้ย
ไม่แสดงว่าพี่บอลต้องเคยขับแบบ
เออ
ขึ้นนงขึ้นดอยอะไรมาบ้างวะ
เอากูอะแค่ดอยสุเทพอะ
ตอนนี้
กูยังจำแทดออกเลยมึง
แต่งตัว up stat ยัง
เฮ้ย stat ผมเต็มแล้วเนี่ย
เอ้ยผมเต็มแล้วนะบวก 10แล้วนะ
พร้อมแล้ว แล้วคุณพร้อมจะไปเดินป่ายังไง
พร้อมแล้วครับ
เขากลัวพวกปีนหมีปะวะ
แต่เมื่อกี้สะพานเนี่ย ดังกรึบเลยนะ ถ้าเกิดได้หล่นเราก็ได้ฮานะ
สะพานนะกรึบ
กลัวอย่างเงี้ย
ปื้มอยู่นะ
มึงสะพานแม่งแบบ
ผมเชื่อแล้วว่าไม่มีรายการไหนมาบ่อย
มันจะไม่หักใช่ไหมอะเออ
แค่เริ่มก็ ดูจะยากแล้วล่ะ สบายมากไอ้น้องเอ้ย
เอออย่าไปหย่องดิ หุยแม่งแบบธรรมชาติมาก
เออ คุณนึกว่าภูสีเทียน
เออจริงนอนได้จริงป่าวะ
ครับผมแล้วเราก็เดินมาถึงน้ำตกกันแล้วนะฮะ
ฮะ
นี่เลยครับ
ไหนวะน้ำตก
เสร็จภารกิจเราในวันนี้แล้วผมบอกเลยว่าค่อนข้าง
ยังไงก่อน
ก็คือตกความสูงแค่นี้
จริง อยู่แล้ว
อ๋อ
เรียนตกแล้ว
เออเรื่อง
เออ
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วอยู่นู่น
เคลมละ
ยอดนู่น
หืม
ฮะจริงไปปะ
จริงปะเนี่ย
เขาบอกว่านั่นคือน้ำตก ใช่ไหมล่ะ
เออ
นี่ก็เป็นน้ำตกแล้วนี่มันก็ พอจะได้ฟุตอะไรแล้วแหละเดี๋ยวเราไป
เฮ้ยไกลไปนะอันนั้นอะ
เล่นปิ้งป้งอะไรใส่เทปก็ได้ได้ฟุต
เล่นปิงปังเออเออเออ
จะให้ผมบ่นนะ ต้องเดินไปกลับอีกประมาณ4 รอบ
ไหนโชว์ดิ
ฮะ
วิ่งไปกลับ10 รอบ
เพื่ออะไร
โชว์
เพื่ออะไรอ่ะ
ภาพ
อ๋อ
ไปต่อดีกว่า
มึงพี่บอลเดินนำ มันจะเดินไปยังไงวะป้าง
ไหวป่ะ ทำไงอ่ะ
ผมกำลังดูไส้เดือนอยู่
อ๋อดูไส้เดือนอยู่
กำลังดูไส้เดือนอยู่ ไส้เดือนจริงๆ
อุ้
เออ
ย
แต่ว่าเราทำให้มันไม่ทรมานได้นะ
โดยการ
ค่ะ
จริงจริง
โอ้ย
เฮ้ยน้ำตกมันอยู่ภูเขาลูกนั้นจริงเหรอวะ มึงเพื่ออะไรก่อนอันเนี้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs> ยังไม่จบ
ไปจ้า
แกมันดูแบบไม่ใช่แบบสถานที่เชิงท่องเที่ยวอะ
มึงอย่างเงี้ย
พุ้ย
ยังไง
นี่ไงนี่ไง
พุ้ย
กูลื่นแน่โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยเขาพรหมเทพแหลมพรหมเทพไง
เฮ้ยได้พุทจริงๆด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ได้พูดจริง
<laughs> คีทีวีตบมือ
เฮ้ย ไม่ได้ซ้อมมาเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาลงได้ผมลงไม่ได้วะเกือบแตก
ๆเออ
พุ้ย
เห็นไหมมัน
มัน
แล้วทรงตัวไม่อยู่ด้วยนะเมื่อกี้
ดูแท็บอยู่อะมึง
เออ
ขนาดหล่นลงมาแล้วอะ
แต่เขายังมี skill ในการแบบ save ไง
ตอนนี้มีคนหายตัวไปแล้วนะฮะ
เออ
ฉันก็คือหน้าคว่ำอยู่นะ
เร็วมาก
ปล่อยเลยเออ
เรียกว่านินจา
เออ
ล้มแป๊บเดียวไม่รอเลย ไปแล้วเราตามหากันดีกว่า
พี่วอคือหลุดจากเฟรมไปเลยเว้ย
อืม
คือเดินนำหน้าไปนู่นแล้วอะ
เออ
พี่วอหายไปไหนไม่รู้
งา
ว้า
โอ้
ไม่เจออยู่ไหน
เหมือนแบบแม่อะหาแม่อะ
เออ
ไอ้วออยู่ไหน
เอ้ย
ไม่หาพี่วอก่อนนะ ว้า
ถึงไหมน้ำตก
จริงไหมเนี่ยไหนวะล้มยังไง
คือเดินไม่รอหยิ่นจริงๆอะ
ไม่ลื่นเลย
อ๋อ
เออเออช่วยช่วย
คิมิโนโตะ
เอ มาอีกแล้วเพลง
กูเกลียดการใส่เพลงเองอะ
ป่ะ
เออเออจับมือจับมือ
นี่เขา
อ่าโอเคโอเค
เอออุ้ยเห็ดใช่ไหม
โอ้ เอ้ยภาพดี
อืมระวังลื่นลูกระวังลื่น
โอ้โห มึงก็รู้สึกถึงความแบบ ชื้นอะ
เออกูกลัวลื่นมากเลยมึง
อ่ะมาเดินป่า หากิจกรรมทำกันหน่อยดีกว่า
ยังต้องทำอีกเหรอกิจกรรมอะ
แบบ
แค่เดินก็เหนื่อยแล้วนะ
นี่เดิน
เออ
เดินยังไม่พอเป็นคอนเทนต์ได้เหรอ
ยังไม่พออีก
เออจริง
เฮ้ยโอ้โหเราอยู่กับ content creator ทั้งสองท่านให้ทั้งสองท่านคิดดีกว่า
ไหนล องเสนอมา
เดี๋ยวเราเล่นเกมร้องเพลงกันดีกว่าเป็นสระโอกแล้วกันนะ
เดินก็เหนื่อยแล้วให้ร้องเพลงอีก
โยกโยกโยกอะเหรอ
โยกโยกโยกถ้าเข้าป่าอย่าลืมผ้าโพก
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
โยกโยกโยกวันนี้มาถั่วชะโงก
อ๋อ
อ๋อให้เป็น
โยกโยกโยกพี่บอทำตัวโสโครก
สระโอก เฮ้ย
เออ
ได้เหรอ
โยกโยกโยกไอหยินลืมกดชักโครก
เออ
เมื่อเช้านี้เลย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โยกโยกโยกถ้ากวนตีนลาววางฟันโยก
โยกโยกโยกใครจะโยกกูไม่โยกกูกินไม่ออก ออกจากเกมละคุณเหลือ 3 คน
เอ้ย
ออกจากเกม
เหลือ3 คนแล้วแข่งกันเลย
อ่ะ
ไปยินแล้วอย่ายอมมันต้องได้
เอา โยกโยกโยกเข้าป่าระวังกันโชค
กันโชคทรัพย์เหรอวะ
ใครวะหมีเหรอ
หมีหมีกันโชคทรัพย์
หาไม่มีกรรมอะไรเลย
เออ
โยกโยกโยกใครตดจนต้องชะโงกวะ
เฮ้ย
เย้
โยกโยกโยกผมเต้นจนปวดสะโพก
เป็นไง ปวดสะโพก
แอปเปิลมะละกอก้อยส้ม
เออ
โยกโยกโยกเมื่อเช้าผมนั่งกินโจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โจกกินโจก
โจกมู่ โจกมู่เลย
โอ้โห
อื ม
จะลื่นไหมเนี่ยเธอ
ไม่น่าบ้านรองเท้ามันต้องแบบสำหรับเดินป่า
ไม่รู้เขารองเท้าอะไรอ่ะมึงเออ
นี่ไงเห็นไหมรองเท้าสำหรับเดิน แต่หยินก็คือลื่นไปแล้วนะ
ใช่ฮะ โอ้โห
โอ้ยมันแบบ
อุดมสมบูรณ์เวอร์
เออมันชื้นมากเลยอ่ะ
มึงโหมัน adventure อยู่นะโอ้โห
เออ โอ้โห มึง
มึงกูไม่ไปนะ
มันแบบมันไม่ใช่แบบเออมันสวย
แต่มันสวยนะมันคุ้มนะแต่ไม่ไหวว่ะ
โห
โหแต่สวยจริง
มันเป็นน้ำตกที่แบบต้องเดินอ่ะ
อ่ะ กินอะไรน่ะ
กินอะไรแล้วปลาเหรอ
ปลา โอ้
หมูยอเหรอ
ไม่ข้าวเหนียวเปล่าเออ
ข้าวเหนียวเหรออ๋อข้าวเหนียวเอาแบบไปปิ้ง
เออ ตกปลาเหรอ
อ่ะเราก็ได้มาถึงที่หมายนะครับนั่นก็คือ ปลายน้ำตกครับผม
มึงดูหยินมึงดูหยิน
เป็นไง
4 ชั่วโมงอะ
เราเดินมากี่ชั่วโมง
มึงดูดิสภาพ
ไม่พูดอะไรเลย
น้องดูไม่ไหว
คุ้มค่ามาก
ไม่คุ้มอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยนิ้วโป้งอ่ะพวกเนี้ยหาหมอแล้วไม่ไหวแล้ว
นิ้วชาวะ
แต่เขาแบบสไตล์ท่านหลอดนะ ท่านเซอร์ดูรองเท้าเดินป่าเขา
ทันหรอ เห็นไหมรองเท้าเขาไม่ได้คล้อง
อย่าจิกเจ็บ
โอ้
รองเท้าเดินป่าปะ
เจ็บ
ไม่กลัวไม่ใช่ป่า
ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีครับ
แต่มันก็คุ้มค่าแหละแลกกับวิวอะเนาะ
ใช่แล้วก็เราได้มากินปลาที่
อืม
ชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเขาหา
ย่าง
อุ้
มาจากที่นี่เลย
ไว้รอ
ย
ครับธรรมชาติน้ำตก
เฮ้ยแต่ว่าเดินป่ากันขนาดนี้
เขาจับมาแล้วเขาก็หนีบเลยอะ
อืม
จริงหน้าคุณยังยมอยู่
จริงเหรอ
ยมเลยเหรอ
จริงลืมพกมาเปล่า
ลืมพกมาดิมันคือสิ่งที่สำคัญของการเดินป่าใช่ไหม
เดินป่าต้องพก
พกอะไรพูด
นี่เลยครับผม
เฮ้ยหยิบออกมาจากเสื้อเลย
ตัวช่วยดีของผมนะฮะในการเดินป่าคือ mini sleeping mask นะครับในเซตเนี่ยประกอบไปด้วย
มาเป็นเซต ก็คือหลับกลาง ป่า
water sleeping mask นะครับ cica แล้วก็ time freeze นะครับผมขนาด 25 ml ทั้งหมดเลยนะฮะใครอยากไปเดินป่าอะไรยังไงก็หรือให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ตัวนี้เอาอยู่นะครับผมคุณไม่ได้พกอะไรมาเลยเหรอ
ก็ ขาดไม่ได้เลยครับ
Laneige อะตื่นเต้นอะฮะอะไรอะ
เฮ้ยมึงใหญ่เวอร์
โห โห
จับมา
เฮ้ย
การเปิดตัว product นี้อะ
เฮ้ยผมมีแล้ว
ยังดิ้นอยู่
เอาจริง
ยังดิ้นอยู่
มาเป็น holiday collection เลยดิ
โอ้โหผมได้ lip sleeping mask ครับ
ครับผม
ก็คือหน้าอย่างเดียวไม่พอในการเดินป่าหน้ามันจะแบบสับอย่างเดียวไม่พอต้องปากด้วย
กูเกลียดกันตกได้อะมึง
ปากต้องชุ่มฉ่ำนะครับนี่เลยครับมี3กลิ่น
เออ อุ้ยสีน่ารัก
ครับผม
ก็คือกลิ่นเบอร์รี่แล้วก็กลิ่นเกรปฟรุตนะครับแล้วก็กลิ่นแอปเปิลไลม์ครับผม
จัง เก็บฟูดแล้วล่าสุด
อืม
เฮ้ยงั้นก็ใช้คู่กันได้แล้วดิ
เจ๊คุณได้3กลิ่นนี้นะครับราคาเพียง890 บาทเท่านั้นเองครับคุณอยากได้เพิ่มไหม
อยากดิ
เดี๋ยวผมตกเพิ่มให้เลย
ตกไปอีกเผื่อได้อีกเซตหนึ่ง
มึงเหมือนแบบตกไข่ปะ
แต่ว่าระวังนะตกปลาอยู่ดีอ่ะโดนผมตกไม่รู้ตัว
อ้าวไป เลิศ เฮ้ยเล่นแล้วเว้ยเล่นแล้วเว้ย
เออเออเออ
หุยนะมันน่าจะเย็นมากเลยอ่ะแก
มากคุณจะใส่มากนะ
เออ แบบเขียวเลยอ่ะ
เออไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยเออ
มรกต เอาแล้วเขาอุ้ยใส่เสื้อคู่ปะ
สติว่ะ ไว้บ้าเออ
บาบอเขาส่งมาให้ใส่
เออ
แค่นัดกันเฉยๆเออ
เป็นไงสภาพแบบเอ้ยทำไมคุ
โห
ณ
เหมือนลงมาจากผาปันดาวอยู่นะปัง
มาดักทางผมได้ไงผมเดินตอนแรกผมคิดว่าผมนำคุณนะ แล้วพอมาทางออกทำไมคุณยืนดักหน้าผมได้วะ
เห็นไหมอย่าเผลอเดินกันช้ารำคาญ
เดินไปกลับกี่รอบนะ
ผมนี่วิ่งกลับไปเริ่มต้นตรงนู้นใหม่อีกรอบ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
แล้วก็แบบ
เส้นทางลับเหรอ
จับเวลาแล้วก็สตาร์ทวิ่งกลับมาเฮ้ยมันก็ยังไม่ถึงกันอีก
โอ้โห
โคตรขิงอ่ะ
วิ่งด้วยเท้าเลย
มอไซค์อ่ะผมบอกเลยนะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยอาชีพที่รับได้แน่นอนคือไปแข่งระดับโลกค่ะมอไซค์อ่ะ
<laughs>
มันยังไง
ไอ้ระดับโลกว้ายจริงๆระดับโลก นี่ตอนแรกก็แบบว่าพี่ทางอ่ะมันวิบากไหม วิบากดิรออะไรอ่ะตอบกลับมาแบบตกใจ
วิบากดีรออะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วเรานั่งอยู่เนี่ยเราทำได้ไง
พี่แกมันก็ได้แบบ แล้วพี่แกแม่งฝ่าดงข้าวโพดมาเลย
มึงกูเกลียด ฝันของข้าวโพด
แบบ ผ่าน
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยจริงๆถ้าอยากมีโกโปรพี่โอ๊ตมาแบบพี่โอ๊ตผมอยากมีอ่ะแม่งฝ่าข้าวโพดแบบหลบอยู่หลังเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เอาหน้าเขารับก่อนแบบฟาดไปเลย
โอ้ย หน้าพังเด้อ
ก็เลยหลบ ก่อน มือหัวมือล็อกข้างหลังอยู่อย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างทริปนี้ดีไหม
เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ มันพิเศษไปแล้วอ่ะของพิเศษมันก็แค่ครั้งเดียวก็พอ
เออแค่ครั้งเดียวก็พอ
เป็นประโยคเดียวกับพี่ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนเลยนะเขาหันมากัดเล็บแล้วก็ยิ้มยิ้มอ่ะพี่ถ้าเกิดให้มาอีกพี่จะมาไหม
ไม่มาและจ้ะ
มากัน เดี๋ยวผมไว้มาใหม่ ของกรุงเทพเป็นคนจริงใจ
คนเก็บคนจริงใจ
ที่เราลงเล่นน้ำเราเล่าให้ฟังหน่อย
มันเหมือนเข้าไปแช่ในถังน้ำแข็งอ่ะ
อุ้ยหนาวไปนะ
ร้องกันเลยอ้าว
อุ้ยมันคงเย็นมากอะเธอ
ไม่แต่ว่าสักพักหนึ่งร่างกายมันเริ่มปรับตัว
เออถ้าปรับได้มันก็โอเค
เออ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 
แต่ว่าเดินเดินเดินอยู่ก็คือแบบดำดิ่งลงไปในมิติอะไร
ไม่ แบบ
เป็นหลุมอะ
แบบ หายไปเลย ว่ายน้ำไม่เป็นแนะนำอย่าลง
เวรกรรม
ครับผมก็นั่นแหละสำหรับใครที่มาน่าน
ถือห่วงยางมาด้วยถือมาตั้งแต่บนบกอะ
ครับ
ถ้าน้ำตกเนี่ยไม่มาก็ถือว่ายังมาน่านแหละไปเที่ยวที่
เออเออ
ไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเห็นคาเฟ่กาแฟเขาเยอะไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยมี
เขาเยอะ
โอ้
เนี่ยครับเนิบเนิบ
เดิม
เดิมๆที่น่าน
ยกไม่หยุดเลย
เออนี่น่านโยกโยกเลย
ครับผมก็สำหรับทริปนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Laneige ด้วยนะฮะที่พาพวกเรามาเที่ยวที่น่าน
นะครับเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำเวลาแบบซีร้องไห้คุณนึกถึงการเดินลุกขึ้นไปน้ำตกเลยน้ำตานี่มาเลย
นึกถึงเล็บขบอะ อยู่อย่างเงี้ย เปิดมา
อุ้ย
คือเสร็จเนี่ยทริปนี้ถอดเล็บแล้ว
โอ้
ถอดเลย
ย
ไปเถอะไปเถอะ
ปวดก้นแล้ว
พอละไว้เจอกันที่ปีหน้าครับทุกคน
ไอ้
เอ้ย
ใหม่อะใหม่อะ
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
แต่ผมไม่อยากกลับแล้วเลย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่ ที่นี่ ไม่มีแรงกลับแล้วคุณมีเหรอ
อยู่แบบเราจะใช้ชีวิตอยู่นี่ตลอดไปเลยไม่เดินกลับแล้ว
พักพรุ่งนี้ค่อยกลับ นิ้วโป้งนึกว่าทีเล็กอยู่อย่างเงี้ยข้างในอ่ะ
โอ้ย
แล้วอันนี้คือสไตล์อะไรสไตล์อะไร
อันนี้สไตล์ท่านเซอร์ลอนดอนผู้ที่ลอนดอนมาเดินน้ำตก
อุ้ยเจ็บแทน
เออ
ประเด็นคือเดินไป4 ชั่วโมงแล้วขากลับอีกอะมึงเราใช้ชีวิต8
อีก 4 ชั่วโมงปะ
ชั่วโมงอยู่แบบในการเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ถ้าคนชอบจริงๆอะมันโอเคนะเออ
อ่าโอเค กูรออยู่ที่ป่าไร่ข้าวโพด
กูไม่ไปเหมือนกันเออไปน้ำตกอื่นละกัน <laughs> เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ
กูกินข้าวโพดอยู่กินข้าวโพดรอเพื่อนไปเลย เออเพื่อนไปเลย โอ้ยแต่ละ
สี่ชั่วโมง
แต่วิวสวยมากจริงๆ
วิวสวยมึงแต่กูต้องลื่นแบบหญิงแน่ๆอืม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 
เออ มันดูเป็นแรอะ เออมันดูเป็นแบบเป็นที่ที่แบบคนไม่ได้แบบ ไปเยอะ
ไม่ได้ไปง่ายๆเอางี้ก่อนมันต้องแบบใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้
เออจริงจริง กายพร้อมเราทำได้
<laughs> ยิ่งโฆษณาอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่งงไปหมดโอ้ยถ่ายสงสารหยินก็คือเล็บขบไปเลยถอดเล็บกูถึง้ว่าเขาเหมือนเห็นน้องอะอัพรูปอยู่
เออ โอ ย อ๋อ
ว่าแบบเนี่ยทำอะไรมาก็นั่นแหละเรียบร้อยนานโยกโยก
เออ
<laughs> อ่ะประมาณนี้สำหรับหยิ่นวอร์นะจ๊ะก็รอกลรักรุ่นพี่อยู่เขาถ่ายกันละ
เออ
ก็คือเร่งถ่ายเลยแหละตอนเนี้ยคือถ่ายรัวๆแล้วคิดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้ดูอะ
เออ จริง
ขายไปกับ13-14 คิวแล้วมั้ง
โอ้
ไปถ่ายกันที่ขอนแก่น
แต่อย่ามาเร็วมากนะเราทำไม่ทัน <laughs> เออจริง
ทำไมใช่ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้หายใจเลย <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
มาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย